ปัญหาการนอนไม่หลับ ถือว่าเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในหญิงตั้งครรภ์ ซึ่งอาจพบได้ตั้งแต่อายุครรภ์น้อยๆ ไปจนถึงใกล้คลอด สาเหตุการนอนไม่หลับเกิดจากฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงขณะตั้งครรภ์ และถ้าคุณแม่มีภาวะวิตกกังวลสูงร่วมด้วย ก็จะยิ่งทำให้นอนไม่หลับมากขึ้นนะคะ ผลเสียของการนอนไม่หลับ ก็จะทำให้ร่างกายไม่ได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หรือกระบวนการสร้างตัวเด็กได้ไม่เต็มที่ และยิ่งถ้าคุณแม่ต้องทำงานในช่วงกลางวัน ก็ยิ่งจะทำให้ร่างกายคุณแม่อ่อนเพลีย ไม่ค่อยมีแรง และคุณแม่หงุดหงิดปวดศีรษะได้ วันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เทคนิคการทำให้นอนหลับได้ดีขึ้นกันนะคะ เทคนิคที่หนึ่ง เดินออกกำลังกายตอนเช้าเบาๆ วันละ สิบห้า นาทีค่ะ สอง ให้เลือกดูสิ่งสวยๆ งามๆ อย่างเช่นดอกไม้ ต้นไม้ หรือจะเล่นกับสัตว์เลี้ยงที่ชอบ เช่นแมว หรือสุนัขตัวโปรด สาม ทำงานนอกบ้านและในบ้านแบบเบาๆ เช่นรดน้ำต้นไม้ กวาดบ้าน เป็นต้น สี่ หากคุณแม่มีอาการปวดหลัง ปวดเอว ปวดหน่วงท้องน้อย ควรหาตัวช่วยเป็นเข็มขัดพยุงครรภ์ที่มีสายเอี้ยม ซึ่งจะช่วยให้พยุงครรภ์ของคุณแม่ได้ และลดอาการปวดดังกล่าว อย่างเช่นยี่ห้อนี้คือ Hug Brand ค่ะ ห้า ก่อนนอนอาบน้ำอุ่นๆ หก หากยังไม่ง่วง ให้หากิจกรรมเบาๆ เช่น อ่านหนังสือ อ่านสมุดฝากครรภ์ พูดคุยกับลูกในครรภ์ นั่งสมาธิสวดมนต์ เจ็ด หากเข้านอน คุณแม่ควรหาหมอนหลายๆใบ รองรับส่วนหน้าท้อง น่องเข่าหลัง หรืออาจเลือกใช้หมอนที่ผลิตเพื่อคุณแม่ตั้งครรภ์โดยตรง เช่น หมอนคนท้องฮักแบรนด์ จะช่วยประคองสรีระคุณแม่ รองรับส่วนหน้าท้อง น่องหลัง ศีรษะ หมอนนุ่มสบาย จะทำให้คุณแม่นอนหลับได้ดีขึ้น ตัวหมอนมีร่องแขนให้คุณแม่วาง เพื่อเหมาะสมกับท่านอนตะแคงของหญิงตั้งครรภ์ และมีหมอนเล็กเพื่อให้คุณแม่สอดหลังให้เหมาะสมกับร่างกายของคุณแม่เอง เพียงเท่านี้ก็จะทำให้คุณแม่นอนหลับสบายทั้งคืนแล้วค่ะ หมอนฮักแบรนด์นอกจากจะเป็นหมอนคนท้องแล้ว ยังสามารถปรับเป็นที่พิงหลังและวางมือขณะอ่านหนังสือได้ และปรับเป็นหมอนขณะให้นมลูกได้ เพื่อลดอาการปวดแขนปวดเมื่อยจากการอุ้มได้ แถมยังปรับใช้เป็นที่นอนของลูกน้อยได้เป็นอย่างดี ปลอกผ้าฝ้ายชั้นใยโพลีเอสเตอร์บับเบิ้ล สาม ดี ช่วยให้นูนรองรับสรีระและระบายอากาศได้ดี ปรับกระชับสรีระได้ดีขณะนอนหลับ การประกอบตัวหมอนก็ง่ายมาก โดยการสวมตัวหมอนเข้าไปในปลอกหมอน ซึ่งมีซิปอยู่ด้านข้าง และจะมีผ้าคล้องเพื่อล็อกตัวหมอนทั้งสองด้าน เพื่อให้ปรับตามสรีระของคุณแม่แต่ละท่าน จุดเด่นของหมอนคือแยกชิ้นได้เพื่อง่ายต่อการทำความสะอาด โดยการรูดซิปออกแยกจากกัน หาซื้อหมอนคนท้องได้ที่เพจ Hug Brand Thailand ผลิตภัณฑ์หมอนคนท้องมาตรฐานอุตสาหกรรม และแอป shopee